กลายเป็นคอนเสิร์ตที่นอกจากจะสร้างความสุขให้กับแฟนเพลงแล้ว แต่ไม่วายมีประเด็นดราม่าเบาๆสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ 3 ตัวบน ที่รวมตัว 3 นักร้องระดับตำนานอย่างสุนารีราชสีมา ตั๊กสิริพร และฮายอาภาพร ซึ่งแม้จะได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลาม แต่ก็ต้องเผชิญกับกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นตามมาติดๆในเรื่องชุดสุดเซ็กซี่ของสุนารีถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสม ล่าสุดฮายอาภาพรก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์คลิปวิดีโอในขณะที่ทั้ง3กำลังโชว์เพลงมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น พร้อมแคปชั่นที่ฟาดแรงถึงชาวเน็ตที่วิจารณ์อย่างหนักว่า มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เข้าใจนะทุกคนอย่าคิดเยอะเยี่ยวเหลืองอย่าดราม่าหลาย ไม่ได้ใส่ชุดนี้ ไปวัดไม่ได้ใส่ชุดนี้ คอมเมนต์จะเจ้ไม่ได้ใส่ชุดนี้ ปลูกผักจ้าเข้าใจตรงกันนะโชยูโนโชรักนะจุบจุบ โพสต์ดังกล่าวของฮายอาภาพรได้สร้างความฮือฮาและถูกใจชาวเน็ตเป็นอย่างมากอาทิชอบแม่ๆทั้ง3คนมากๆน่ารักดูแล้ว มีความสุขค่ะ ชอบค่ะชุดอินเตอร์มากค่ะ เอาจริงๆนะคะไม่ได้น่าเกลียดเลยค่ะสำหรับสมัยนี้ ชุดคุณสุไม่ได้โป๊นะคะเป็นกางเกงหนัง หรือเลกกิ้งรัดรูปสีเนื้อผ้าหนาๆเงาๆมีตะข่ายสีดำนิดๆถ้าดูไม่ผิดมีหนังสีดำทรงบิกินี่ทับเลยดูเหมือนโป๊เป็นต้น